สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องรุ้งซ่าพาแซ่บ ทุกคนคะมื้อนี้มีแนวมาพากินอีกแล้วค่ะ ทุกคนคะวันนี้ลุงได้อันนี้มาค่ะทุกคนค่ะเบิ้ง ตอนนี้อยู่บ้านนะคะ พี่รองคะดังที่ลุงบอกนะคะ บ้านลุงมันจะเป็นบ้านที่บ้านติดกันนะคะ ผู้ใดเห็นอีหยังอีหยังก็สามารถสิได้ยินเสียงเบิดนะคะ ทุกคนค่ะบ่สะดวกที่จะออกไปทุ่งนาค่ะ ลุงบ่มีรถออกไปเนาะ วันนี้ลุงได้ผึ้งค่ะทุกคนค่ะรังผึ้งดูสิรังสีเหลืองมากพี่น้องเอ้ยผึ้งเดือนห้าพี่น้องเขาจะว่าหัวน้ำหวานแห้งเรามาชิมกันนะคะ อันนี้ผึ้งเดือนห้าผึ้งน้อยๆกำลังงามพี่น้องค่ะเบิ้งโอ้ย มากินกันค่ะทุกคนค่ะดู โอ้ยหวานชุ่มฉ่ำทุกคนค่ะ ไม่ได้กินโดนแห้ง อือหือ อือหือทุกคนค่ะ หวานหอม เห็นหลายคนเขาเจ้าเอาไปใส่ใบตองปิ้งหมกนะคะ ลุงมากินสดๆ จากต้นมะขามมันจะเป็นน้ำแบบว่า เหมือนน้ำนมนะคะ มีคนเคยเม่นว่าบ่เคยกินนะคะ อือหือ ผึ้งพี่น้องค่ะ หวานอร่อยมาก ได้ยินเสียงมอไซค์ป่ะพี่น้อง มีตัวอ่อนดำๆนะ พี่น้องจ้า แล้วมาจึงเพื่อกินน้ำหวานมันเนาะ น้ำหวานนิดเดียวเอง เพราะว่าอย่างเพราะว่า เหมือนน้ำผึ้งเดือนห้ามันจะว่ายแล้วพี่น้องคะมันจะบ่ค่อยมีแล้ว ตรงนี้เป็นน้ำหวานนะคะ เดี๋ยวมากัดกัน หวานมาก หวานแห้ง อือหือ ดังเป็นดังเริ่มเป้าแล้วค่ะค่ะบง เริ่มบ่มีแล้ว ลุงกลับมา เพิ่งกลับจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคนค่ะได้กินน้ำผึ้งหวานดูน้ำเชื่อม น้ำเชื่อม โอเค น้ำเชื่อมหวานมากพี่น้อง อร่อยมาก กลัวไม่รู้ว่าผึ้งของแท้แม่นางก็มาเฝ้า <laughs> แม่ผึ้งมาเฝ้าพี่น้องค่ะ มันจะนุ่มหวานอร่อยมากนะคะ กินได้แบบสะใจมาก กินน้ำหวานก่อน มีคนมาแอบเบิง บีให้เด็กหน่อยกันพี่น้อง มีเด็กหน่อยมาแอบเบิง เด็กหน่อยชิมน้ำก่อน เอาค่ะ มาพี่น้ำตาล แต่ที่ตนมีเด็กหน่อยไม่แอบเบิง มันมีห้างเดียวพี่น้องเขาจะเอามาขาย น้ำหวานก็ไม่มี น้ำหวานมีน้อยมากเลย ห้างน้อย เพิงนานี้มันกำลังสิไหว้พี่น้อง หวานมาก ตรงนี้บ่มีเลยนะคะทุกคนค่ะเบิ่ง ไม่มีแล้วนะ ตรงนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นขี้เพิงนะทุกคนค่ะ ตรงเนี้ย หมดแล้วนะคะ รุ้งซ่าพาแซ่บมื้อนี้ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะเด้อ บ๊ายบาย